กดติดตาม Auto Review Hub ช่องที่จะพาคุณไปพบกับรีวิวสุดมันการทดสอบขับ และการเปรียบเทียบรถรุ่นใหม่ล่าสุด จากทั่วทุกมุมโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Thairung TR Transformer 2 SUV 2026 SUV สายพันธุ์ไทย ที่ถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแกร่ง ความอเนกประสงค์ และความทนทานทั้งบนถนนเมือง และเส้นทางออฟโรดสุดโหด Thairung TR Transformer 2 รุ่นปี 2026 ถูกสร้างขึ้น เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ต้องการทั้งความดุดัน และความยืดหยุ่นดีไซน์ภายนอกสะท้อนกลิ่นอายแบบรถทหารด้วยเส้นสายทรงเหลี่ยมที่ทันสมัยตัวถังบึกบึนโคมไฟเลดดีไซน์เฉียบ และความสูงจากพื้นดินที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนรุ่นใหม่นี้ ได้รับการปรับปรุงให้โฉบเฉี่ยวขึ้นมาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ และการปรับปรุงด้านอากาศพลศาสตร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะสัมผัสได้ถึงห้องโดยสารที่ผสมผสานระหว่างความทนทาน และความสะดวกสบายภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 9 ที่นั่งเบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกการเดินทาง และสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความต้องการไม่ว่าจะใช้ในครอบครัวงานเชิงพาณิชย์ หรือภารกิจพิเศษ ด้านเทคโนโลยีมีการติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto การเชื่อมต่อบลูทูธ และระบบเสียงคุณภาพสูง พร้อมทั้งจอดิจิทัล และการควบคุมอัจฉริยะที่ทำให้ผู้ขับขี่สัมผัสได้ถึงความล้ำสมัยโดยไม่เสียเอกลักษณ์ความแกร่งของ SUV ด้านสมรรถนะ Thairung TR Transformer 2 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล และเบนซิน ที่ถูกปรับแต่งมาเพื่อทั้งความประหยัด และพละกำลังเครื่องยนต์มีตั้งแต่ประมาณ 200-250 แรงม้ารองรับการลากจูง และการขับขี่ออฟโรดอย่างมั่นใจอีก ทั้งยังมีการพัฒนาระบบขับเคลื่อนไฮบริดเพื่อรองรับผู้ขับขี่ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม โดยไม่ลดทอนพละกำลังระบบขับเคลื่อน 4x4 มา พร้อมโหมดการขับหลายรูปแบบระบบควบคุมความเร็วลงทางชัน Diff Lock และระบบกันสะเทือนที่ออกแบบมาเพื่อให้ขับได้ทั้งโคลนทรายกรวด หรือถนนเรียบอย่างมั่นใจ ในเรื่องความปลอดภัยรุ่นใหม่นี้จัดเต็ม ด้วยเทคโนโลยี ช่วยขับขั้นสูงเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตาและกล้องรอบคัน 360 องศาเพื่อเพิ่มทัศนวิสัย ในทุกสถานการณ์เสริมด้วยถุงลมนิรภัยรอบคันโครงสร้างตัวถังนิรภัย และระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว จุดเด่นที่สุดของ Thairung TR Transformer 2 2026 คือความอเนกประสงค์มันไม่ใช่แค่ SUV สำหรับครอบครัว หรือการใช้งานส่วนตัวแต่ยังสามารถปรับแต่งสำหรับภารกิจเชิงพาณิชย์ หน่วยงานราชการหรือแม้แต่การดัดแปลงเป็นรถหุ้มเกราะรถพยาบาลสนามหรือรถรับส่งหรูหราได้ทำให้มันแตกต่างจาก SUV ทั่วไปในตลาด โดยรวมแล้ว Thairung TR Transformer 2 SUV 2026 คือการแสดงศักยภาพของวิศวกรรมไทย ที่มุ่งสร้างรถยนต์ ที่ได้มาตรฐานระดับสากล และยังคงเอกลักษณ์ไม่ซ้ำใครมันคือ SUV ที่ผสานความแข็งแกร่งความทันสมัย และความอเนกประสงค์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบ กดติดตาม Auto Review Hub เพื่อรับชมรีวิวใหม่ล่าสุด การเปรียบเทียบ และการทดสอบขับจากโลกแห่งยนตรกรรมที่คุณไม่ควรพลาด